ZTV.
ตอนนี้เอจะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศดีๆ กันที่วันดีดีคาเฟ่รีสอร์ทต้องบอกว่าที่นี่นะคะ มี indoor ที่เอนั่งอยู่ตรงนี้ลักษณะคล้ายๆ กระท่อมกลางสวน เป็นกระท่อมใหญ่ๆ โล่งโปร่งสบายมาก โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กเล็กค่ะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ามีสนามเด็กเล่นด้านนอกที่กว้างมากๆ นอกจากนั้นเขามีมุมถ่ายรูปเช็คอินที่เป็นต้นไม้ดอกไม้ธรรมชาติสวยงามหลากหลายมุมเลยนะคะ ส่วนอาหารเขาเสิร์ฟเป็นอาหารไทยฟิวชั่น วัตถุดิบเนี่ยจัดเตรียมเองและคัดสรรมาอย่างดีทุกเมนู ก่อนที่เราจะไปรับประทานกันนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ เรามาประเดิมกันด้วยอย่างแรกเป็นซีซ่าสลัดมาลองชิมเลยค่ะ ผักสดชีสเยอะมากและน้ำสลัดเขารสชาติเข้มข้นกำลังดีมากๆค่ะ อย่างต่อมานะคะเป็นยำถั่วพลูปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ กุ้งตัวโตๆเลย รสชาติยำจัดจ้านกำลังดี เอว่าอันนี้ถูกปากคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เป็นฉู่ฉี่กุ้งก้ามกรามมาลองชิมเลยนะคะ หอมพริกแกงและรสชาติกลางๆ เมนูนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ทานเผ็ดก็ทานได้ค่ะ เมนูอย่างต่อมาเป็นปลากระพงทอดสมุนไพรค่ะ นอกจากจะเด็ดตรงที่เขาทอดปลากำลังดี สมุนไพรเขาก็หอมรสชาติแบบกลมกล่อมมากๆค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ อลังการมากๆ เป็นขาหมูเยอรมันเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงหลากหลายอย่างเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในพอทานคู่กับเครื่องเคียงลงตัวมากๆค่ะ ปิดท้ายอาหารคาวด้วยผัดไทยกุ้งสดมาลองชิมเลยนะคะ ผัดไทยกุ้งสดรสชาติกลมกล่อมกำลังดี แล้วกุ้งก็เด้งได้เลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนชอบทานอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศดีๆ แบบนี้ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ วันดีดีคาเฟ่รีสอร์ทนอกจากนั้นนะคะ ที่นี่เขายังมีบริการห้องจัดเลี้ยงรับได้ 70-100 ท่านเลยล่ะค่ะ และการเดินทางก็หาไม่ยากค่ะ ถ้าคุณผู้ชมลงทางด่วนศรีสมาน ให้รีบชิดซ้ายแล้วเลี้ยวเข้าซอยศรีสมานซอย 6 ก็จะเจอร้านเลยล่ะค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ